สวัสดีครับคลังยาทาหน้ายางกับผลิตภัณฑ์ดีๆมีมาให้พี่น้องชาวสวนยางได้แก้ปัญหากันครับนะวันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เก่งขั้นเทพนะครับนั่นก็คือตัวสารบำรุงทาหน้ายางเต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งเก่งขั้นเทพนะครับตัวนี้เนี่ยมีตัว ธาตุอาหารเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็น วิตามินกรดอะมิโนนะครับนะรวมถึงธาตุอาหารรองเสริมต่างๆนะครับในการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องของน้ำยางออกน้อยนะครับนะแล้วก็เปลือกยางแข็งเต็งหนึ่งเก่งขั้นเทพช่วยท่านได้นะครับให้กับต้นยางของท่านนะครับนะตัวเก่งๆของเขาคุณสมบัติของเขาหลักๆเลยก็คือเพิ่ม น้ำยางได้มากขึ้น นะครับนะแล้วก็ช่วยให้ยางเปลือกนิ่มกรีดง่าย นะครับยืดอายุการกรีดได้นานขึ้นนะครับนะถึง30ปีเลยทีเดียวนะครับต้องเต็งหนึ่งเก่งขั้นเทพนะครับวิธีการใช้ง่ายๆนะครับนะก็คือ ท่านเขย่าขวดแล้วก็เทใส่ภาชนะนะครับแล้วก็ใช้แปรงทานะครับจุ่มทานะครับนะตาม รอยกรีดนะครับหรือเหนือรอยกรีดขึ้นมานะครับประมาณ2นิ้วนะครับทาเดือนละ1 ถึง 2 ครั้งเท่านั้น นะครับนะถ้าทาสม่ำเสมอนะครับยางของท่าน แล้วก็ต้นยางของท่านก็จะ เขาเรียกว่าสร้างน้ำยางได้ดีน้ำยางไหลดีแล้วก็ทนต่อการเกิดโรคเชื้อรานะครับเลือกเต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งเท่านั้นนะครับนะที่จะช่วยท่านได้ในเรื่องของน้ำยางที่จะออกมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็เปลือกยางนิ่มกรีดง่ายแล้วก็ยืดอายุการกรีดนะครับต้องเต็งหนึ่งนะครับที่คลังยาทาหน้ายางอาจารย์ไพบูลย์นะครับรีบโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวของหมดอดเลยนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ